สบายดีพี่น้องพบพ่อกับเด็กซ้ายแขกเนาะ สิพาพี่น้องไปเขาโรงเรียนอนุบาลจ้า เพราะว่าบ่าวแขกนะ นึกถึงวันเก่าๆละสิไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้องมีหมู่ไปน้ำเด้อผู้หนึงมีคนมาหาไปเบิ่งกันเด็กซ้ายตัวนี้ก็บ่แม่นธรรมดา ไปโรงเรียนก่อนเด้อจ้า คุณครูเขาสิรับอยู่บ่หนอ โอ้ยเด็กนักเรียนผู้นี้น่ะคือแท้บอก นักเรียนอนุบาลนะนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง
เออ
สบายดีพี่น้อง นี่คือนี่โน่นเด้อค่ะ
นี่โนนมาแต่ไสนี่นะ
อืม มาแต่ผู้แหละทั้งโน้นน้ำแทงผู้แหละ
สิไปโรงเรียนนำกันบ่
แมน
สิไปเข้าห้องหยังก่อนนำกก
อืม ของอนุบาล
อนุบาล
แมน
เป็นสิเป็นอยู่บ่เข้านั่นนี่ครูสิหับสอนอยู่บ่เนาะ
มาฮับกันต้องฮับแหละ
คนอยากเรียนอยากฮู้เนาะ
คนจะเฮียนบ่มีความรู้
ผมสองสีก็สร้างมันเนาะ
แม่นคนทลาตายกันยาเฮียนเนาะ
เออ อืมแม่นอะลูกมาไป
อืม อืมไป
ไปโรงเรียนนำกัน
อืม
อันว่าเรื่องเขาโรงเรียนแหละพี่น้อง
อืม
นึกถึงตอนที่เขาโรงเรียนนำกันแต่ข้าวยังน้อยเนาะ
อืม แม่น
เพิ่นน่ะก็สิอายุ
อืม
กว่าบ่าวแขกอยู่แต่ว่าอัน
แม่น
แต่ว่าเฮาก็เป็นหมู่กันได้เนาะเรื่องอายุบ่สำคัญเนาะ
แม่น อืมบ่สำคัญ
อืม
อืมคนเท่ากัน
อืม
อืม
ไปโรงเรียนตะกี้น่ะพี่น้องอันนี้นั่นโอ้ยโตตลกของโรงเรียน
อืม
เฮ็ดหยังก็มีแต่ตลกคนอยากหัว
แม่น
เฮ็ดอะไรจังว่าอยากหัวนะ
อืม ก็ย่างนี่แหละ
ตาเพิ่นนี่กับพี่น้องมันได้ตาน้อยตาใหญ่
อืม ตาน้อยตาใหญ่เฮ้ยเขาเอิ้นตาลี่อยู่
อืม ตาลิ้วบ่
อันนี้นั่นเออ
นี่เรียกเขาว่าคนมีเสน่ห์
อืม อืม
พี่น้องทางเด้อสิว่าการไปโรงเรียนตะกี้นะนั่งลงก่อน
อืม อืมมานั่งคุยกันเฮา
โอ้นี่ ตั้ง พี่น้องเอ๋ยแต่เขาโรงเรียนตะกี้เนาะ
แม่น
ไปนะย่างไปพี่น้อง เพื่อสิฮอดโรงเรียนน่ะบ่แม่นธรรมดา
หากินหมากอยู่บอกเลยแมวเฮ้ย อืม
สวยเพนงานลังเทื่อกับบ่ทันฮอดโรงเรียน
อืม
ย่างลัง
ก็เลยปึก
ปึกเนาะ มีแต่คุณอีปึกทั้งนั้นเนาะนี่นะ
แม่น อืม
เขาโรงเรียนฮอดห้องใดตนกิน
มสามก็บ่จบ
บ่จบ
แม่น
แต่ภาษายังได้ภาษายังแน่
บ่เคยบ่ได้ได้แต่ภาษาลาว
ภาษาลาวก็คล่องอยู่บ่
อืม บ่ได้คล่องปานใดอื้ออะอะ
อืมปูปูปลาปลาบ่
แม่นจอยอยากไปเขาไหม
อืม
มันลืม
เริ่มต้นอนุบาลเนาะ
แม่นอืม
อืม พี่น้องเพิ่นก็มาเล่นน้ำเบาแขกอันนี้นะแต่ว่าอยากไปโรงเรียน
อืม อืม
ได้ครูอาจารย์สิรับอยู่บ่เนาะ รับบ่รับก็ไปลองเบิ่งเนาะ
ไปลองเบิ่ง
อืม
อืม
โถพี่น้องเอ้ยไปนี่นะกอกไม้หนังสือไม้เนาะ
อืม แม่น
เป็นตาลักอายเขาได้เลย
อืม
สิไปอยู่บ่
แล้วแต่หมู่หมู่ว่าไปก็ไป
อืม <laughs>
อืม
โอ้ยหน้าตานะก็ธรรมดาคือเด็กสิบสองนี่นะ
อืม อืม
อายุเท่าไรละ
ลักซี่เลยเด้อ
สี่เท่าไร
อืม ซี่ไปป่ายเฮ้ยบอกบ่ได้
หน้าคืออ่อนก็ไว้เถอะสะ
บ่จัก
อืม
อืมเนี่ยคนมันรอเนี่ยเฮ้ยห้ามึง
แต่ละมื้อนะเฮ็ดหยังบอกคู่มื้อนี่นะเฮ็ดหยัง
แต่ละมือก็หดหัวชวนอืมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเฮ้ย
ปลูก ปลูกหยังแหน่
มาพริกมันละ
อืม
อืม
จะไปขายบ่
ไป
ไปขายอยู่ไส
ตลาดนัด
ตลาดนัดบ้านหยังแหน่ไปนะ
ไปบันคึมบันน้องบัว นายุงตะพองติ้วไปหมดอะไรเฮ้ย
อืม ได้ขายดีอยู่บ่
อืมก็พอได้ขายดีอยู่พอได้เลือก
พี่น้อง
อืม
ถ้าว่าไปตลาดนัดนะยุ่งหรือ
อืม
บ้านคืมหรือว่าบ้านน้าพ้องติ้วก็ให้ไปอุดหนุนหน่อยเด้อ เจนี่โนนบอก
แม่น
เจนี่โนนเพิ่นขายไก่น้ำบอก
อืม แม่น
ไก่คั่วเป็นโตเด้พี่น้อง
แม่น
แล้วก็ขายผักขายหญ้าขายหมากพริกบอก
แม่น
อืม
อืม
ได้หลายบอกวันหนึ่ง
โอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็บกคุ้มห้ามึง
อืม
บ่จักว่า
พ่อแม่เขาไปใส่
เขาไปหาเงินหาคำแห่งบ่เห็น
เขาไปฝากมาให้บอ
บ่
อืมอย่าว้าวคือว่าได้ยินข่าวว่ามึงจะออกรถเลย
อืม ว้ายจะเอาเงินมาได้จ่ายมึงกับมืออื่นจะไปเบิ้งดีกว่าอืม
เออ
จะไปเรียนน้ำแน่ตัวก็ดีจะไปเบิ้ง
ขายผักขายหญ้า เออเมื่อเดี๋ยวบ่าวแขกมีโอกาสที่ได้ไปเล่นนะเพื่อน
อืม อืม
บ่าวนี่โน่นเนาะ
เออแม่น
อืม
อืม
สิมีหยังตอนรับขาเป็ดบอก
มืออื่นนี่นะ
อืม
กูสิก้นห้อยก้นกับปูถามึง
โอ้ยกูอยากกินเป็ด
อยู่พลานผู้และอยู่นาน้อยกูผู้และอือเป็ดก็ได้อือเป็ดกับเป็ดอือ
มีบอก อืมสิเฮ็ดแนวได้กิน
ต้มก็ได้
อืม
อยู่พลานหินนาน้อยกูผู้และเฮ้ยบนเทียงมันกูอยู่ผู้และ
พี่น้องอันนี้นะหมอลำเก่าเด้อพี่น้องเด้อตะกี้เพิ่นเป็นหมอลำ ลำได้แท้บ่
บ่ได้แล้วกูมือเนี่ยมันลืมมันแหละ มันเฮิงแหละเช้าก็ปีแหละอืม
อ่าพี่น้องอันนี้เพิ่นยังอายเดี๋ยวมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมีการลีลาออกบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นต้องแสดงให้พี่ให้น้องเป็นเบิ่งเด้อเพราะว่าเจ้าว่าเป็นสายาว่าหมอลำเก่าต้องเฮ็ดให้ได้ได
มันก็ บนท่านในหู้
ท่านนี่ฮู้แน่ใด
ลองไปดู ลองไปเบิ้งเฮ้ย
อืม พี่น้องต้องเบิ่งคลิปหน้าเด้อว่าบ้าตุ้ยนี่โนนเพิ่นนี่เพิ่นสิร้องลำได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
มื้อนี้นั่นโอ้ยจะแม่นโอกาสดีมาเล่นน้ำกันนี่นะ
อืม ยัง อืม อืม เฮ็ดได้เฮิงแล้วบ่เห็นก็ต้องมาเล่นแต่ว่า
มื้อนี้ อืม
มันคนอยู่แต่บนเก้ามันก็เป็นไปบ่ได้มันเบื่อ
เบื่อเรื่องหยัง
เออ เออ
เบื่อเรื่องหยัง
เบื่อเรื่องหยังก็เบื่อเรื่องเจ้าของแล้วจะไปหาหมู่หาพวกและบ่ได้ไปจักเทื่อ
อืมลูกหมุนโตบังดูลูกยืนบังดู
หมุนโตไปเด่นๆอืม
อืม
อืม
เด็กสายเฮียนคือ พี่น้อง
อืม อืม
บ่าวแขกกับนี่โนนผู้ใดคือกว่ากันนักเฮียนนี่ฮะ
อืม อืม
นี่คือเนาะจะคือเด็กอนุบาลนี่ลี
อืม
เอาปื้มออกมาอ่านเนี่ยสิ
อืม จกมาให้แน่
ทงเพิ่นกับบ่แม่นนุ่งหรือว่าแม่กีสาบเต็มอยู่บ่ นี่พี่น้อง พี่น้องสิให้อ่านภาษาลาวเด้อท่านว่าเก่งแท้นะ ซ้ำปื้มห้องปอซี่นี่ก็สิบ่ได้บ่นี่นะ หรือว่าปื้มอนุบาลนี่อ้าว เอาบทที่หนึ่งก่อน นี่เขาเขียนว่าอะไรนี่นะ ฮะอย่าขึ้นลาย
ยังเปิดยังเฮ้ยยังตัวมอม มือ
มืออีหยัง ขนาดว่ามสามเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ
อืมมันยังเปิดเนาะ
บ่พอใส่แว่นละบ่นี่นะ
อืม
หึ พ้อง ฮะ
อืมอืมอย่างนี้
ว่าบ่อยากเห็นหุ่งพี่น้อง
เออ เออ
อ่านมืออีหยังก็บ่ได้นี่นะชุดแต่ว่าจบมสาม
อืม มือเปิด ชกเฮียน
มือเปิดซกเฮียนเออได้อยู่เด้นี่อีหยังนี่
เออ เนาะอืม อันนี้บทที่หนึ่ง
อันนี้เด้
หัดอ่าน
เออ
อืม
อ่าเด็กชายนี่โนนอ่านให้คุณครูฟังหน่อยสิ
อืมมา
อ่านว่าหยังนี่
เศร้ามือหนึ่ง
ลูกยืนอ่านจบดี
อืมเออเอา
อ่ะครูเด้อนี่
เศร้ามือหนึ่งท้องผ้าแจ้งใส อืมอากาศปลอดโปร่ง ตาเว้นสองแสตาเว้นซองแสงไป ทั่ว
ไปทั่ว ทั่วหยัง
บริเวณอืม
เออ
โรงเรียน
คือ
ใน ขณะ เดียวกัน เอาเท่านี้แหละ
บออันนี้ก็สิบอได้ซ้ำนี่เนี่ยบอท่านฮอบแถวหนึ่งซ้ำนี่
อืม ไม่ใช่
นี่อ่านมาหน้าไหน
ก็มีลบ
ลบในใส่ล้มจ้า
ก็มีลมพัด เป่า งามงาม
จังว่าอยากลื้อพื้นความลังนั่นดิเพราะว่าบ่อ่านหนังสือกับบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อมันก็ลืมไปได้อันนี้สิก็เลยว่าสิอ่านหนังสือกับนี่โนน
อืมมาจาก มาจาก ทงนา อืม ทงนาไพ
โอ
ธรร้มศาสตร์อืมกับคนฝึกได้นี่แหละมันเฮ็ดแต่เวียกแล้วอื่น
ย คุณอีปึก อย่าอ่านไปอีก
อืม
ให้มันบดเบิดบดก่อน
อืมแล้วสิได้เลย ธรรมศาสตร์อืมโช
อ่านในใจบ่ได้นี่นะ
อืม
เยอะบ่ให้คะแนนอุ้ย
สวยสดอืม
คุณครู
งดงามเด็ก เฮ็ดให้นักเรียนทั้งหลายหู้สึก อืม
รู้สึกอย่างบาดนี่นะ
หูซึกหยังเฮ้ยอันนี้นะเฮ้ย
อย่ามาบอกเฮ้ยเด้อนี่ครูเด้อนี่เด้อคุณพี่น้อง
เออนะครูอืม
รู้สึกเบิกบานม่วนซื่น
ม่วนหวานชวนชื่นอืม วันที่หนึ่งกันยา
ถ้าอ่านบ่ได้ถึงไปเตะโลดบัดนี้นะ
แม่น อืม
ครูสิเอาละเด้อ
ว่า อย่างนี้อืมชกเฮียนใหม่ของโรงเฮียน
โอ๊ยพี่น้องเหยียบมา
อืมของโรงเฮียนสามัคคี
สามัคคีในสายบอดถือพี่น้อง
สามัคคี สามัคศึกษาอืม
ศึกษาทั่วประเทศ
ทั่วประเทศพวก นักเฮียนมาเต้า โฮมกันอยู่
อยู่ใส
อยู่
อยู่ใส
อยู่
เด็กสายนี่นอนคือบ่ได้
ต่อหน้า
เอาอีกก่อนอ่านมาถือ
<laughs> อยู่ต่อหน้าโรงเรียนเออ
ตอนหน้าโรงเรียนตอนเศร้าเศร้า
เรียน ตอนเช้าเช้า
เออ
ทุกคน มือ อย่างนี้เฮ้ยอย่างกันครูนี่ลืม
ทุกคนมีใบหน้ายิ้มแย้ม
อืม มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
พิษอีกแล้วเด้อบ่ได้เด้อ
อืม มือ มือ
มือได้สละอีมีความดีจ้า
อืม มีความ ความดี <laughs> ใจ
สิตีเด็กนักเรียนนี่นอนนี่แหละพี่น้อง
ที่ได้ อืม พบ พ้อกันมา ภายหลังที่ ใต้
ผักโรงเรียน
ภาคโรงเรียนเออเอาจบไปแค่นี้อืม
พี่น้องจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ตะกี้นะไปโรงเรียนนะเพิ่นกาพออ่านได้อยู่พี่น้องแต่ว่า
อืม นั่นแหละ มัน
บ่ได้เข้าโรงเรียนเฮิงเพิ่นก็ลงลงลืมลืมบัดนี้นะ
ลงลงลืมลืมมันหลายเวียกเฮ็ดเนาะ
อืม
เออ
ตะกี้นะไปโรงเรียนนะย่างไปนะกินหมากเล็บแมวไปตามทางพี่น้องตั้งแต่ก็เล่นดินทรายไปนำทางตะกี้นะ
แม่น
ทางไปนำกันเนาะ
อืม บ่เคยได้ย่าบ่ได้เคยขี่รถขี่ล่างเนาะเฮ้ยแต่เก้าเนาะ
คันย่างกะย่างเป็นแถวไปแล้วก็ตามคันไทยคันหน้าเนาะคันลัดทงไปนะ
อืม แม่น ตัดท่งไป ข้าวเช้าก็บ่ได้กินเฮานะ
ย่าง
ความทุกข์นั่น
ตื่นมาเช้ามาแล้วลงไปเกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวเช้าก็บ่ได้กิน
อืมกันยามแรกนะ
เป็นหยังจังบ่ได้กินน่ะมันบ่มีแนวกินบ่เล่นน่ะ
มันบ่เคย
อืม
ลูกมาแล้วก็ตำข้าวในสมัยตะกี้
อืม
ลูกมาตำข้าวแล้วก็ บัดนี้แม่จำพันเขาลงเด้เขาลงไปจำพันนะเขาก็ลุกลุกไปเตรียมมันนุ่งเสือนเด้แล้วก็ลงไปตำข้าวอีก
เออ
ตำข้าวแล้วแล้วก็มู่ไปแล้วก็ไปเลยบ่เคยได้กินข้าวเช้าเด้สมัยตะกี้นะมันถูก
คือพอจังปึกบ่ได้กินข้าวแล้วมันก็
เออมันไม่ได้ปึก <laughs> มันสมองก็เลยซ่าเนาะ
มันก็แบบว่า บ่ได้กินข้าวสมองบ่ลื่นไหลเด้เฮ้ย
แม่น
อืมบัดคุมื้อนี่เขามีรถจักรมีรถหยังไปเขาคือบ่อยากไปเนาะ
จักบ่จักน้ำลูกน้ำหลานเฮ้ย
บัดเฮาน่ะมื้อตะกี้ยังบืนไปเนาะ
อืมสมัยเฮานั่นพ่อแม่บ่ได้คุ้มสมัยกูเมื่อนี่เอาเงิน
อืมอืม
ไปไปแล้วบ่ฮอดโรงเรียน จึงน้อยกูเมื่อนี่เนาะบ่คือเฮาตะกี้
อืม อืม
เฮาตะกี้น่ะขาดบ่ได้
เล่าเรื่องความหลังพี่น้องไปโรงเรียน
อืม ขาดบ่ได้ อันเกรงใจอันอันย่านอาจารย์นะกลัวพ่อกลัวแม่แต่เก่านะ
อืม
ย่านในครูนะครูเมื่อนี่ บ่คือรุ่นเฮา
อืม
อืม
พี่น้อง
อืม
คลิปนี้ก็ยาสมนี้สมควรเนาะฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเด็กนักเรียนทรายเด็กทรายแขกกับเด็กทรายนิโนนจ้า
อืม อืม
มาพ้อกัน
เอา
พี่น้องคลิปนี้ก็ยาสมนี้สมควรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บ่าวแขกในเด้อเดี๋ยวสิมันทำคลิป
อืม อืม เอา อืมกดแชร์ให้เด้อ อืม
ออกมาให้เบิ่งประจำเนาะ
ทุกวันทุกวัน
กับเพื่อนนี่แหละ เดี๋ยวสิไปหาอยู่เฮือนเพื่อนพี่น้อง ขอขอบใจ